สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่แล้ววันนี้ผมก็จะมา เม้ามอยเกี่ยวกับตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine นะครับ ที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อ สัก 2-3 วันที่แล้วนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้มีพูดอะไรแบบแล้วดูแบบเหมือนอมๆอะไรก็ขออภัยด้วยครับพอดีว่าเป็นร้อนในแต่เป็นสองข้างด้วยคนละข้างอีกเนี่ย ก็คลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยครับอ้อย ไปดูกันเลย ก็คลิป Official Teaser นะครับ หรือตัวอย่างที่ 2 ครั้งนี้เนี่ย ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีออกมามากครับ โดยเฉพาะ ในคลิปตัวอย่างในช่องของ Ryan Reynolds เองนะครับ ที่ตอนนี้แค่ 2 วันเท่านั้นก็ได้ 20 ล้านวิวไปที่เรียบร้อย เปิดฉากแรกเราก็ได้เห็นตัวละครอย่าง Wolverine เลยนะครับ หลังจากที่ตัวอย่างแรกนี่ มาแค่บ๊อบๆแหว่งๆนะครับ ก็มีเจ้าของไร่พยายามจะไล่นะครับ แต่ว่า Wolverine อยากจะกินสักแก้วสุดท้าย แล้วก็มี Deadpool นะครับมาชวน แล้วก็มีฉากที่ทั้งสองต่อสู้กันนะครับ ที่มีข้างหลังของ Deadpool ก็จะเป็นโลโก้ของ 20th Century Fox นะครับ หรืออดีตค่ายที่สร้างภาพยนตร์ X-Men นั่นเอง ที่ตอนนี้ถูกดิสนีย์ซื้อไปที่เรียบร้อย แล้วก็มีฉากที่คุยกันเหมือนเดดพยายามจะขอความช่วยเหลือจาก Wolverine นะครับ แต่ว่า Wolverine ไม่สนใจนะไม่ใช่เรื่องของฉัน มีฉากความน่าสนใจฉากแรกก็คือ ฉากที่เหมือนโลแกนกำลังทรุด ในเหมือนคล้ายๆกับหลุมศพนะครับหลุมศพของเพื่อนเขาหรือเปล่า เป็นการบอกว่า X-Men ในจักรวาลของเขาตุยหมดแล้ว แถมฉากต่อมา ตัวละครอย่าง Paradox นะครับที่เหมือนอยู่ใน TVA แล้วนะครับ เหมือนว่า Deadpool น่าจะจับตัวมาเสร็จแล้ว เขาได้บอกว่า Wolverine คนนี้ทำให้โลกของเขาผิดหวัง หรือว่าเขาไม่สามารถช่วยจักรวาลของเขาได้หรือเปล่า แล้วก็เผื่อใครไม่รู้จัก TVA นะครับ TVA ก็ เป็นองค์กรที่คอยดูแลสาขาเวลาหรือดูแล Multiverse นั่นแหละครับ ถ้าใครอยากรู้จัก ต้องไปลองดูซีรีส์โลกินะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ดูหมดแล้วล่ะ ตัวอย่างก็ตัดฉากต่อมาที่ Deadpool กับ Wolverine ก็ต่อสู้กันนะครับ เรียกว่าต่อสู้กันแบบเลือดสาดนะครับ แต่ว่าไม่มีใครตายนะครับ เพราะ ทั้งคู่เป็นอมตะนั่นเองฉากที่เวดนะครับบอกกับ Wolverine ว่า เอ้ย โลแกนนายจะลองเล่า อดีตของนายหรือเปล่าข้าไปองค์สามก็ได้นะก็เป็นมุกของ Deadpool ไปนะครับ แต่ว่า Wolverine ก็ไม่ตอบอะไรครับ แล้วก็ด่า F ไป Wolverine ก็บอกเขาไม่ใช่ฮีโร่ แต่เวดบอกว่าคุณคือ X-Men นะ ในตัวอย่างซับไทยก็แปลมันอย่างนั้นนะครับ เวดเขาก็พูดว่า X-Men นะ แล้วก็ฉากที่ทั้งคู่เดินมาพร้อมกันนะครับ อย่างเท่ ฉากที่เวดพูดมุกไป แล้วก็ฉากนี้ นี่ก็เป็นฉากที่สู้กับ TVA นะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่าเลือดสาดแน่นอนครับผม ต่อให้สร้างโดย Marvel Studio ในเครือ Disney แล้ว ยังไง Deadpool ครับ ตัวละคร Deadpool ยังไงก็ต้องเป็นหนัง Rated R แน่นอนครับผม แล้วก็ฉากของ Variant ตุยเหลือโครงกระดูกไปแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็นฐานทัพของเหล่าวายร้ายในอดีตในหนังของ X-Men ฉบับ Fox นะครับผม ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น Lady Deathstrike นะครับที่เคยต่อสู้กับโลแกนในหนัง X2 นะครับหรือ X-Men ภาค 2 กับ ทางด้านขวาก็จะเป็นไอซาเซลนะครับที่เป็นตัวร้ายในหนัง X-Men First Class นะครับส่วนคนในนั่งรถก็เป็นไพโรที่ปรากฏตัวตั้งแต่ตัวอย่างแรกเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับที่เคยปรากฏตัวในหนัง Fox แต่ขอไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับ เปิดตัวละครที่อาจจะเป็นวายร้ายของหนังเรื่องนี้ก็ได้ละมั้งครับก็คือคาซันดราโนวา เผื่อใครไม่รู้จักนะครับเอาจริงผมก็ไม่รู้จักหรอกผมเป็นแฟน MCU ไม่ใช่แฟน Marvel Comics ก็คาซันดราโนวาก็ที่หาข้อมูลมาก็จะเป็นพี่น้องฝาแฝดของชาวเซเวียนะครับแต่จะพยายามจะฆ่า ชาวเซเวียตั้งแต่ครรภ์แม่แล้วนะครับ ตัวละครนี้นำแสดงโดย เอมมาคอเรนก็ฉากที่แฟนๆ comic น่าจะว้าวซ่ากันนะครับก็คือตัวละครด็อกพูลครับที่เป็นตัวแปรของ Deadpool เวอร์ชันหมานะครับผม ก็ได้ปรากฏตัวเลีย หน้า Deadpool อย่าง ก็ลองดูโลแกนเซิร์ฟเขาก็รู้สึกเหมือนกัน อี ไม่แน่นะครับผมทีม Deadpool Corps เนี่ย ทีมรวมพล Deadpool เนี่ยอาจจะปรากฏตัวครบทุกคนเลยก็ได้นะครับด็อกพูลมาแล้วใช่ไหมก็เหลือ Lady Deadpool ไงเหลือ Kid Pool เหลือ Head Pool แต่นางที่อาจจะไม่มาก็ได้ครับมาแค่ด็อกพูลเนี่ยแหละ แต่ฉากดูในกล้องถ่ายก็มีตัวแปร Deadpool ตัวนึงเป็นซามูไรนะแต่อาจจะมีตัวแปรอื่นๆก็ได้นะครับ ก็นี่มันหนัง multiverse เนาะ อันนี้ล้อเลียนแม็กแม็กใช่ไหมเนี่ย อ้าวมีอะไรออดด้วยอู้ cameo เยอะไปหมดหนังเรื่องนี้ แล้วก็ฉากที่คาซันดราผู้คุมโลแกนนะครับผม ก็เป็นฉากคนละฉากที่2ตัวละครนี้พูดคำคมของหนังเรื่องนี้นะครับผม ขอไม่พูดเสียงดังแล้วกันฉากนี้ครับผมฝีมือของใครเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้ว Marvel Disney ไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนว่าคิดว่าเป็นฝีมือของใครครับ วองด็อกเตอร์เจนมีปัญหาอยู่อเมริกาชาเวสหรือเปล่า หรือว่าเน็ต อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะครับแล้วก็จบ ก็จบแล้วการเมาส์มอยตัวอย่างที่2ของ Deadpool and Wolverine นะครับหรือว่า Official Teaser นะครับ เป็นกันไงกันบ้างครับโคตรน่าดูไหมก็สำหรับผมนะครับโคตรน่าดูเลย มี5ให้5ไปเลยก็เหลือเวลาอีกตั้ง3เดือนเต็มนะครับกว่าที่หนังจะฉายก็อาจจะมีตัวอย่างสุดท้าย ของสุดท้ายมาอีกก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ